สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาเก็บหอยขมตามคลองธรรมชาติ ไม่ต้องซื้อบ้านเรามีเยอะนะครับ วิธีหาง่ายๆ คือพลิกใบสาคูที่ตกน้ำแบบนี้แหละ นี่มันจะมีอยู่แต่ตัวเล็กๆ เดี๋ยวเราจะพากลับไปใส่ในไอ้นั่น ในบ่อ ตัวขนาดนี้ นะครับ ก็ง่ายๆมันจะมี ใบสาคูแห้งเมื่อใบสาคูแห้งปุ๊บมันจะ มาเกาะตามใบสาคูนะครับ นี่ นะครับ นี่ เดี๋ยวเรายกใบสาคูนี้ดู นั่นตัวหนึ่ง นั่นตัวหนึ่ง มันจะอยู่นั่นตัวหนึ่ง นั่นตัวหนึ่ง ก็เยอะแยะ หากันง่ายๆนะครับ เมื่อได้ จะเอาไปขายก็ได้จะเอาไปกินก็ได้ ว่าคลองธรรมชาติบ้านเรานี้ มันจะมีเยอะอยู่ นะครับ นะครับ วันนี้เราหามา กิน ไม่ได้มาขายนะครับ หอยขม เป็นหอยที่อร่อยมาก นะครับ นี่ มันจะอยู่ ตามซอกนั่นนะ 4-5 ตัว 6 ตัวครับ ตัวเล็กเราจะพากลับไปกิน จะพากลับไปเลี้ยงครับ นี่ครับ โอเค นั้นตามการสาคูนจมน้ำอยู่นั่นแหละ เราจะ ดึงมันจะเกาะอยู่ตามนั้น นะครับ มันจะมีเยอะมากทั้งหอยขมและหอยโข่ง นะครับ เมื่อ เราได้ปริมาณมามากพอแล้วก็ พากลับไปแกง หรือ ขายก็ได้ อันนี้หามาประมาณ นิดนึงได้มั้ง ได้หอย